ข้อ 11 พี่สอนแล้ว เป็นเรื่องแรงลอยตัว แม่เจ้าไม่มีใครจำอะไรได้เลย ไอพี่ร้องใส่ไหมอ้าวทุกคนฟังใครที่จำไม่ได้แล้วพี่บอกแล้วว่าทั้งหมดที่สอนมาตอนต้นน่ะเดี๋ยวทั้งหมดจะได้เอาไปใช้หมดครับเนี่ยเริ่มเอามาใช้แล้วหลังจากนี้นะเดี๋ยวพอแกขึ้นม.3 นะครับแกจะพบว่าทุกเรื่องที่พี่สอนน่ะมันต้องเอามาทวนทุกวันทุกวันครับไม่งั้นเดี๋ยวแกตุยแน่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสอบเข้าม.4 มันใช้ทุกเรื่องนะครับอ้าวทุกคนดูข้อ 11 นนท์ฟัง เดี๋ยวทวนได้ก่อน ด้วยความที่เรารู้จักกันมานานพอแล้วครับ พี่ค้นพบว่าเราน่าจะลืมทั้งหมดที่พี่สอนไปหมดแล้วอ้าว ทบทวนสูตรแรงลอยตัวก่อน เฮ้ยแต่แรงลอยตัวเรียนหลัง midterm นะครับ เรียนหมดนะที่พี่สอนมาเนี่ยที่คุยมาเนี่ยทุกเรื่องเรียนหลัง midterm หมดเลยนะครับ ก่อน midterm อ่ะเรามาจบแค่เรื่องแรงเสียดทานแต่หลัง midterm แกจะเจอศึกหนักนะครับเจอหลายเรื่องเลยนะอ้าวทบทวนแรงลอยตัวครับ อ่ะฟัง ทบทวนแรงลอยตัวก่อน จำได้ไหมแรงลอยตัวคืออะไร อ่ะ สมมุตินะ เงียบก่อนพี่มีวัตถุหนึ่งชิ้น พี่เอาวัตถุหนึ่งชิ้นเนี้ยโยนลงไปในของเหลวจึ้ม คำถาม ทำไมอีวัตถุนี้ไม่จมน้ำ โอ้เก่งมากเลยมันมีแรงลอยตัว อ่ะ ถ้ามันไม่มีแรงตัวถ้ามันไม่มีแรงลอยตัวเกิดอะไรขึ้น มันจะจมเพราะว่าวัตถุทุกชิ้นมันมีน้ำหนักของตัวมันเองถูกไหม แรงตัวนี้จะฉุดวัตถุให้มันจมลง แต่สาเหตุที่มันไม่จมเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าแรงลอยตัว แรงลอยตัวที่โรงเรียนอาจจะไม่ใช้คำว่าแรงลอยตัวนะครับโรงเรียนชอบใช้คำว่าแรงพยุง เหมือนกัน แรงพยุงคือแรงที่ของเหลวพยายามดันวัตถุขึ้นเว้ย ทีนี้สิ่งที่ทุกคนต้องรู้หนึ่ง อะไรคือสมการแรงลอยตัว โอเคไม่ใช่ อ้าวช้าๆก่อนนะ ถ้าพี่ถามว่าใครคืออะไรคือสมการแรงลอยตัว จำได้ไหมสมการแรงลอยตัวสูตรว่าไงครับ โล V G แต่โลอะไร แรงลอยตัวเป็นแรงที่ใครกระทำต่อวัตถุ ของเหลวเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้โลตัวนี้ต้องเอาโลเหลวนะครับ ทุกคนสังเกตนะ แรงลอยตัวเกิดจากการเอาโลเหลวนะครับมาคูณกับใคร V แต่ V ตัวนี้ต้องเป็นปริมาตรที่จมได้ของเหลว หมายความว่าไงทุกคนสัญลักษณ์แบบนี้คือ V จมนะครับหมายความว่าตอนนี้ถ้าเรามีวัตถุทั้งก้อน เวลาเราจะหาแรงลอยตัวไม่ได้ใช้จากปริมาตรทั้งหมดให้ใช้แค่ปริมาตรที่มันจมได้ของเหลวแค่นี้นะ มันแล้วแต่รูป มันแล้วแต่รูปถ้ามันจมครึ่งหนึ่งแกก็ใช้ปริมาตรครึ่งหนึ่งแต่ถ้ามันจม1 ใน 4ก็ใช้ปริมาตร1 ใน 4ก็ดูว่ามันจมเท่าไหร่โจทย์ต้องกำหนดมาให้ครับเพราะฉะนั้น FB คือการเอาโรเหลวมาคูณ V จมคูณ G ครับจบนี่คือสมการ FB เคลียร์ไม่เคลียร์อ่ะทีนี้พอมีสมการ FB แล้ว ถามอีกพี่เนตร ผมคุ้นๆไว้ว่าตอนเด็กๆอ่ะพี่เนตรชอบสอนสมการในนี้ด้วย mg จำได้ไหม mg เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลง mg ให้อยู่ในรูปของใครได้เหมือนกัน rho vg เหมือนกันครับ ทุกคนฟังดีๆนะแรงลอยตัวก็แทนในรูป rho vg mg ก็แทนรูป rho vg เช่นกันครับ แต่ rho ตัวนี้ต้องเป็น rho ใคร rho วัตถุ ดูนะมันไม่เหมือนกันนะพี่อุตส่าห์เขียนให้มันชัดแล้วนะครับว่าแรงลอยตัวแกใช้ rho เหลวแต่ mg แกใช้ rho วัตถุ แรงลอยตัวแกใช้ปริมาตรที่จม แต่ถ้าเป็น mg ใช้ปริมาตร ทั้งก้อน เข้าใจนะแล้วเอามาคูณ g สูตรมันคือสูตรเดียวกัน แต่ใช้ rho กับใช้ rho คนละ rho ใช้ v คนละ v แรงลอยตัวแกเอา rho เหลวมาคูณปริมาตรที่จมคูณ g แต่น้ำหนักวัตถุแกเอา rho วัตถุคูณปริมาตรวัตถุคูณ g นะครับ อ้าวจำตรงนี้ก่อน ทีนี้ร้อยทั้งร้อยเวลาเจอเรื่องแรงลอยตัวครับ มันจะต้องเขียน free body diagram แล้วตั้งสมการ ทีนี้ทุกคนดูสมมุติว่าข้อนี้วัตถุมันลอยนิ่ง มันลอยนิ่งๆอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ มันลอย นิ่ง ตั้งสมการยังไงถ้ามันลอยนิ่ง ถ้ามันลอยนิ่งแสดงว่ามันมีการขยับขึ้นลงไหมไม่มี F ขึ้นต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ F ลง แล้ว F ขึ้นแทนด้วยอะไรเข้าไป FB F ลงแทนด้วยอะไรเข้าไป mg FB เอาอะไรคูณกันครับ โลเหลว V จมคูณ G ถูกไหมพี่ก็เอาอีกก้อนข้างบนเข้ามาแทน ในขณะที่ mg วัตถุก็แทนด้วยอะไรเข้าไปครับโลวัตถุ คูณปริมาตรวัตถุทั้งก้อนคูณ G แล้วถ้าแกเซตแค่นี้ได้แรงลอยตัวก็มีประการและแค่มีแค่นี้ครับทุกคน จบหมายความว่าถ้าแกเข้าใจตรงนี้นะจบแล้วแรงลอยตัว นี่คือสูตรหลักมีแค่นี้นี่มี2สูตรมีสูตร FB กับสูตร mg ขอให้จำ2สูตรนี้ได้ก็ทำข้อสอบได้แล้วครับ อ่ะทีนี้ จ๋า อ่ะตัดก็ได้ครับตัดก็ได้อ่ะนี่คือสมการทั้งหมดที่แกต้องจำได้ครับมีแค่นี้เลย ได้ไหม อะไรชิด สูตร KQQ ไฟฟ้าสถิตคนละเรื่องแล้วลูกอ่ะ ทุกคนดูข้อ 11 ได้นะทีนี้เอ้าลองทำโจทย์ถ้าได้ข้อ 11 แล้วทุกคนมีสูตรแล้วครับหรือฟื้นได้แล้วนะสูตรนี้สอนไปหมดแล้วนะครับทุกคนมีสูตรแล้วทีนี้เอาสูตรตัวนี้ไปทำโจทย์เว้ยเอาสูตรไปทำโจทย์ แล้วพี่บอกก่อนนะ ข้อสอบ เอ็มวิทรอบแรกมีแบบนี้ข้อหนึ่งเลยนะครับ อ่ะมีคนตอบเสร็จแล้วครับ4/3อาจจะไม่ถูกก็ได้ทุกคนลองดูก่อนลองดูก่อน มาข้อ 11 ใครไม่ได้ดู เขาบอกว่าใช้ตาชั่งสปริงเกี่ยววัตถุที่จมอยู่ในของเหลว นึกภาพดีๆนะเอาตาชั่งสปริงไปเกี่ยววัตถุที่จมในของเหลว เมื่อขึ้นมาในอากาศพบว่าน้ำหนักของวัตถุในอากาศ มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็น4เท่าของน้ำหนัก มีค่าเป็น4เท่าของน้ำหนักในของเหลว คืออะไรอะ ถ้าแกตีความประโยคสีชมพูตรงนี้ไม่ออกจบแล้วนะครับ แกเอาสมมติทุกคนนึกภาพตามแกมีวัตถุอยู่1ชิ้น แล้วแกเอาตาชั่งเกี่ยววัตถุตรงนี้ขึ้นมาจากน้ำครับ แล้วบอกว่าตอนที่อยู่ในอากาศน้ำหนักเป็น4เท่า เมื่อเทียบกับในของเหลว แสดงว่าอะไรอะ เดี๋ยวนะทุกคนทำความเข้าใจก่อน สมมติว่านี่คือเหตุการณ์ที่อยู่ในของเหลว นี่คือเหตุการณ์ที่อยู่ในอากาศ ตอนที่มันอยู่ในของเหลวเขาบอกว่าไอ้โทษเขาบอกว่าเมื่อตอนที่อยู่ในอากาศ เมื่ออยู่ในอากาศนะครับ พบว่าน้ำหนักของวัตถุมีค่าเป็น4เท่าของน้ำหนักในของเหลว ประโยคนี้บอกอะไรทุกคน อานนท์ตอนที่อยู่ในอากาศ น้ำหนักเป็น4เท่าของตอนที่มันอยู่ในของเหลวหมายความว่าไงครับ ไม่ ถ้าน้ำหนักเป็น4เท่าแสดงว่าอะไรของมันต่างกันอะไรของมันที่ไม่เท่ากัน mg ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย แกดูนะครับเขาบอกว่าตอนที่อยู่ในอากาศน้ำหนักเป็น4เท่าเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ในของเหลวไม่ได้หมายความว่า mg ของในอากาศเป็น4เท่าของ mg ในของเหลวนะครับใครตีความโง่ๆแบบนี้ก็ตายแล้วนะครับ แค่นี้ตายแล้วนะแกจำได้ไหมมันมีคำว่าตาชั่งสปริงเอามาเกี่ยว แล้วถ้าเขาบอกว่าน้ำหนักในอากาศเป็น4เท่าของในของเหลวหมายความว่า ตาชั่งสปริงในอากาศอ่านค่าได้เป็น4เท่าของในของเหลวครับ เอาจริงๆนะอีแค่ประโยคนี้ก็คิวเด็กไปเยอะแล้วครับ น้ำหนักของวัตถุในอากาศเป็น4เท่าของน้ำหนักวัตถุในของเหลวไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักมันต่างกันเว้ยวัตถุชิ้นเดียวกันยังไงน้ำหนักของมันก็ต้องเท่ากันจริงไหมล่ะ ถูกไหมแต่สาเหตุที่น้ำหนักมันต่างกันคือตัวเลขที่แสดงบนหน้าปัดตาชั่งอ่ะมันต่างกันครับหมายความว่าตอนที่มันชั่งในอากาศมันชั่งได้เป็น4เท่าของในของเหลวครับ แล้วแกจำได้ไหมพี่สอนแล้วว่าถ้าแกเจอตาชั่งสปริง ทำไง ตัดตาชั่งสปริงออกแล้วเปลี่ยนเป็นเชือก ตัดตาชั่งสปริงออกแล้วเปลี่ยนเป็นเชือกนะครับ อ่ะทีนี้ตอนที่อยู่ในอากาศตาชั่งอ่านค่าได้เป็น4เท่าของในของเหลว อ่านค่าได้เท่าไหร่รู้ไหมตอนอยู่ในอากาศไม่รู้ แต่พี่สมมุติได้ไหมให้ทีหนึ่งตัวเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่4ที แล้วตอนอยู่ในของเหลวมันต้องอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ T2 อ่านค่าได้แค่เท่าไหร่ T เดียวเพราะว่าตอนอยู่ในอากาศไอ้นี่อ่านค่าได้เป็น4เท่าของอีกค่าหนึ่งถูกไหมพี่ก็มั่วเลยว่าให้ตอนที่อยู่ในอากาศตาชั่งอ่านค่าได้เป็น 4T ตอนอยู่ในของเหลวก็ต้องอ่านค่าได้เป็นเท่าไหร่ครับ T เดียว อ้าวตีความประโยคสีชมพูแล้ววาดรูปตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ แกไม่งงนะน้ำหนักวัตถุมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ตัวที่เปลี่ยนคือตัวเลขที่แสดงบนหน้าปัดตาชั่งนะครับ เข้าใจไหมเข้าใจไหมอ่ะทีนี้เขาถามว่า ความหนาแน่นวัตถุเป็นกี่เท่าของความหนาแน่นของเหลว โจทย์ถามว่าความหนาแน่นวัตถุเป็นกี่เท่าของความหนาแน่นของเหลว ทำไงอ่ะ ช่วยพี่ทุกคน เอาภาพนี้ก่อนนะ ตอนอยู่ในอากาศมันมีแรงดึงขึ้นคือแรงตึงเชือกแรงดึงลงคือ W ตอนมันอยู่ในของเหลวมันมีแรงดึงขึ้นคือแรงตึงเชือกแรงดึงลงคือ W แต่ถามว่าตอนอยู่ในของเหลวมีแรงแค่นี้ไหม ไม่มันจะมีอะไรโผล่มาอีกหนึ่งตัวครับ แรงพยุง มันต้องมี FB โผล่มาอีกหนึ่งตัวถูกไหมมันต้องมี FB โผล่ขึ้นมาด้วยครับ อ้าวทีนี้แล้วไงอ่ะพี่เนตรแล้วผมจะหาได้ไงว่าความหนาแน่นของวัตถุเป็นกี่เท่าของความหนาแน่นของเหลวผมจะรู้ได้ไงอ่ะทุกคนนึกภาพตาม ตั้งสมการตัวนี้ก่อน ไปดูตอนที่มันอยู่ในอากาศก่อน ตอนที่มันอยู่ในอากาศถามวัตถุแกอยู่นิ่งไหม เอ้า ตอนที่แกเอาตาชั่งเกี่ยวมันขึ้นมาแกเวลาแกจะอ่านค่าตาชั่งแกดึงมันขึ้นดึงมันลงแล้ว ดูแบบนี้ไหมล่ะไม่แสดงว่าวัตถุมันอยู่นิ่งถูกไหม ถ้าวัตถุมันอยู่นิ่งแสดงว่าอะไรครับ F ขึ้นกับ F ลงมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นแกจะพบแล้วครับว่าอ๋อ 4T เท่ากับเท่าไหร่ W ตอนอยู่ในอากาศแกพบแล้วว่าอ๋อ 4T เท่ากับ W แล้ววางไว้ แล้วประเดี๋ยวลองไปเขียนแรงตอนที่มันอยู่ในของเหลว ไปเขียนแรงตอนที่มันอยู่ในของเหลวนะ ตอบพี่หน่อยตอนที่อยู่ในของเหลวมีแรงกี่ตัวกระทำกับมัน3แล้วถามว่าตอนที่มันอยู่ในของเหลวมันอยู่นิ่งไหม เอา อยู่นิ่ง ถ้าแกจะอ่านค่าจากตาชั่งได้แสดงว่ามันต้องนิ่งก่อนแกถึงอ่านค่ามันได้ถูกไหมมันอยู่นิ่งถ้ามันอยู่นิ่งได้แสดงว่าแกก็จับอะไรเหมือนเดิมครับ F ขึ้นเท่ากับเท่าไหร่ F ลง F ขึ้นมีกี่ตัว T บวก FB F ลงมีกี่ตัว ตัวเดียวคือ W อ่ะทีนี้ยังไงต่อ เขาอยากรู้ว่า อะไรครับ ความหนาแน่นของใครเอ่ยของวัตถุเป็นกี่เท่าเมื่อเทียบกับความหนาแน่นของเหลวพี่ทำไงดี พี่ทำแบบนี้ดูนะ พี่เอาสมการตัวนี้มาจัดรูปใหม่ จะได้ว่า T อ่ะ มันคือ W ส่วน 4แล้วพี่ขอทำแบบนี้นะเอา W ส่วน 4เนี่ยยัดเข้ามาตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็น T พี่แทนด้วย W ส่วน 4ครับ แล้วบวก FB ครับ มันเท่ากับเท่าไหร่ W แล้วพี่จัดรูปสมการใหม่ พี่จะได้อะไรออกมาครับ FB เท่ากับเท่าไหร่ 3W ส่วน 4 เอา ลูกย้ายตัวนี้ลูกมาลบฝั่งนี้ลูก ถูกไหม W ลบ W ส่วน4มันก็คือ 3W ส่วน4ถูกไหม แล้วยังไงอะโลวัตถุหารโลเหลวทำยังไงอะ แกจำได้ไหมแรงลอยตัวคืออะไร โล เหลว V จมคูณ G 3ใน4ของน้ำหนักวัตถุ แล้วแกจำได้ไหมพี่อุตส่าห์สอนว่าน้ำหนักวัตถุมันคืออะไรครับ น้ำหนักวัตถุมันคือ mg ถูกไหม เพราะนั้นถ้าน้ำหนักวัตถุคือ mg ตรงไหนที่เป็น W เราแทนด้วยอะไรเข้าไปครับ mg แต่ mg มันคืออะไรอีก อ่ะ W มันคือ mg อ่ะพี่เขียนว่ามันคือ mg ก่อนก็ได้มันก็กลายเป็นโลเหลว V จมคูณ G ถูกไหมเท่ากับ3ใน4ของ mg แต่ mg แกจำได้ไหมพี่สอนว่ามันคืออะไรครับ โลวัตถุ V วัตถุคูณ G แล้วทีนี้เราก็ลองมาตั้งตัดตัวแปรทิ้งดิ ใครเท่ากัน G กับ G ตัดได้อีกไหม ตัดได้ถามก่อนตอนนี้ตอนที่วัตถุมันจมในของเหลวมันจมทั้งก้อนไหม จมทั้งก้อน ถ้ามันจมทั้งก้อนแสดงว่าปริมาตรส่วนที่จมกับปริมาตรวัตถุตัวนี้เป็นไงกันครับ เท่ากันตัดทิ้งครับ แสดงว่าถ้าพี่อยากได้ความหนาแน่นวัตถุหารความหนาแน่นของเหลวก็ตั้งสมการได้แล้วถูกไหมโลวัตถุหารโลเหลวจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ4ส่วน3จบ เพราะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อไหนได้เลยครับ ข้อ1ครับ ได้ไหมเอาจริงๆนะข้อนี้ยากที่ประโยคตรงนี้ ยากตรงนี้ครับถ้าแกได้ตรงนี้ก็เกมเลยถูกไหม ใครจะไปรู้ว่าบอกว่าน้ำหนักในอากาศเป็น4เท่าของน้ำหนักในของเหลว ทุกคนเด็กทุกคนคิดว่า W หมดครับจริงๆไม่ใช่นะ เพราะว่าวัตถุชิ้นเดียวกันแกจะไปชั่งตรงไหนของโลกน้ำหนักมันเท่ากันเว้ยตัวน้ำหนักมันเท่ากันแต่ที่มันไม่เท่ากันคืออีค่าที่อ่านได้จากตาชั่งมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าชั่งในอากาศได้เป็น4เท่าของชั่งในของเหลวหมายความว่าเลขบนหน้าปัดในอากาศเป็น4เท่าเมื่อตอนที่ชั่งในของเหลวนะครับ แรงตึงเชือกต่างหากที่ไม่เท่าแต่น้ำหนักยังเท่าเดิมนะครับ ทันหรือเปล่า ทันนะครับอ้าวเพราะฉะนั้นข้อ11ง่าย ไหมวะ ไม่ง่ายหรอกทุกคนไม่ง่ายหรอก อ่ะถ้าเต็ม5พี่ให้6นะครับเต็ม5ให้6ดีกว่าข้อเมื่อวานใช่ไหมข้อเมื่อวานข้อไหนวะเต็ม5พี่ให้7อ่ะข้อเนี้ยเต็ม5ให้7แต่ข้อนี้เต็ม5พี่ให้6พี่ว่ายังอยู่ในพิสัยที่ถ้าฝึกไปทำได้ครับ